ใช้บ๊วยสองเม็ด ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ ชอบจดผิดกันเรื่อยๆเลย สามสิบมิลลิลิตรแหละ น้ำเชื่อมขาวหนึ่งออน น้ำเชื่อมขาวหนึ่งออนแล้วใส่ไปแล้วออนอีกออนไม่ต้องดู
แล้วมาชิม
บีบ๊วยให้แตก น้ำมะนาวสิบห้ามิลลิลิตร น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ
ตักเลยคุณทูลสองช้อนโต๊ะ
คนให้เข้ากัน ใช้น้ำแข็งแก้วยี่สิบสองนะ ตักเม็ดมันลงก่อน คนให้ละลายนะครับน้ำตาลน่ะ โอ้ น้ำบ๊วยเราเต็มแก้วไว้ น้ำบ๊วยเยอะไว้เฮ้ย